สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ กวาดลานวัดเสร็จแล้วออกมารับขนมกับหลวงตากันนะคะ มามาเร็วๆลูกมา
เฮ้ยขนมหนูอยากได้นะ
เข้าแถวค่ะลูก
ทุกคนต่อแถวกันเร็วๆ
โอเคเก่งมาก
กินขนม
ชาติ
คะ
ช่วยแม่ดูน้องด้วยนะครับ
ไม่เอาหรอก
เสียงครูสีเพนเจ้าหน้าที่ที่ดูแลบ้านเด็กกำพร้าผู้เป็นทั้งครูและแม่ของเด็กๆเอ่ยบอกกับเด็กในความดูแล ที่ตนมักจะพาไปบำเพ็ญประโยชน์อยู่ที่วัดแห่งนี้เป็นประจำ เนื่องจากอยู่ไกล และหลวงตาแชมเจ้าอาวาสวัดยังใจดีกับเด็กๆ หลวงตามักจะให้ขนม และใช้ธรรมะอบรมสั่งสอนพวกเด็กๆเสมอ ครับ ชาซึ่งเป็นพี่ใหญ่สุด รับคำก่อนจะมาช่วยจัดแถวน้องๆ ให้เข้าแถวรับขนมกันอย่างเป็นระเบียบ ชาติคอยดูแลน้องๆทุกคน ให้นั่งกินขนมกันในศาลา และคอยย้ำบอกกับทุกคนว่า เมื่อกินเสร็จแล้ว ให้นำเศษห่อขนมไปทิ้งลงถังขยะ ไม่ให้ทิ้งเรี่ยรา ในระหว่างที่นั่งกินขนมอยู่นั้น หลวงตาก็จะเล่านิทานที่สอดแทรกธรรมะ และข้อคิดต่างๆให้ฟังไปด้วย เฮ้ย เอ็งตั้งใจฟังหลวงตาหน่อยสิวะไอ้สน เอาแต่มองอะไรอยู่ได้ ชาสกิดเด็กน้อยที่ตัวเล็กจำม่ำที่สองมือเต็มไปด้วยขนม ในปากก็ยังเคี้ยวตุยตุยกินขนมอย่างอร็ดอร่อย สายตาก็มองนั่นมองนี่ หาได้สนใจหลวงตาแช่มที่กำลังนั่งเล่านิทานให้ฟังอยู่ไหม เมื่อสังเกตเห็นดังนั้น ชาติก็อดที่จะเอ็ดไม่ได้ และเมื่อโดนเอ็ด เด็กน้อยก็หันมามองชาติ ตาละห้อยเลยทีเดียว ซึ่งนั่นมันทำให้ชาติใจอ่อนทุกที ผมอยากกินขนมอันนั้นฮะ ริมฝีปากเล็กบอกออกมา พร้อมกับมือป้อมชี้ไปยังขนมชั้นหลากสี หน้าตาน่ารับประทาน ที่วางอยู่ข้างเด็กอีกคน เป็นขนมที่หลวงตาแจก ซึ่งแต่ละคนนั้นก็จะได้ไม่เหมือนกัน เพราะขนมเหล่านี้เป็นของที่ญาติโยมนำมาตักบาตรชาติมองขนมนั้น แล้วมองสนที่ทำตาน่าสงสาร สีหน้าบ่งบอกว่า อยากจะกินขนมชิ้นนั้นมากจริงๆ
แต่ว่า ขนมนั่นเป็นของน้องฉิบ ผมไม่แย่งน้องกินหรอกฮะ ผมแค่เห็นว่ามันน่าอร่อยดี
แล้วคนที่ชาติเห็นว่าแอบกลืนน้ำลาย ก็บอกออกมาให้พี่ชาติยิ้ม ตาใสๆมองหน้าพี่ชาติพร้อมกับส่ายหน้า ในตอนที่บอกว่าจะไม่แย่งของน้อง ชาติยกมือขึ้นมาลูบผมนุ่ม แล้วล้วงขนมของตัวเองที่ยังไม่ได้กิน ในกระเป๋ากางเกงออกมาให้
อ๋อ อ่ะ พี่ให้ ถึงจะคนละสีอ่ะ แต่ก็เป็นขนมชั้นเหมือนกันนะ รสชาติไม่ต่างกันมากหรอก
ขนมชั้นใบเตยสีเขียวสลับขาว ถูกวางอยู่ตรงหน้าทำเอาสนเด็กน้อยกินจุ ตาโต กลืนน้ำลายอึกใหญ่ แล้วหันมามองพี่พร้อมรอยยิ้มกว้าง
โอ้ พี่ชาติให้ผมจริงๆเหรอฮะ แต่ว่า พี่ชาติยังไม่ได้กินเลยนะ
ตอนแรกก็ดีใจที่ได้ขนม แต่พอนึกขึ้นได้ว่า พี่จะไม่ได้กิน ก็ทำเอาหน้าหงอยลงอีก มองขนมที่พี่ให้ แต่ก็ไม่กล้าแตะเพราะตัวเองกินหมดแล้ว แล้วยังจะไปกินของพี่ชาติอีก แบบนี้พี่ชาติก็จะไม่ได้กิน
กินเถอะ พี่ยังไม่หิวเลยอ่ะ
พี่ยิ้มดีใจให้พร้อมกับลูบศีรษะเล็กเบาๆอย่างอ่อนโยน สนทำท่าคิด แต่เพราะอยากกินขนมจนอดไม่ไหว จึงยื่นมือไปหยิบมันขึ้นมา แล้วแกะออกจากห่อ จากนั้นก็กัดเข้าไปหนึ่งคำ
อืม อืมอืม อืม ขนมอร่อยมากฮะ พี่ชาติใจดีที่สุดเลยอ่ะ
เสียงสายเอ่ยบอก แล้วกัดอีกคำอย่างอร็ดอร่อย ชาติมองน้องกินไปยิ้มไป แค่เห็นสนกินอิ่มมีความสุข ชาติก็มีความสุขด้วยแล้ว และในจังหวะนั้นเอง จู่ๆมือเล็กก็ยื่นขนมที่ตัวเองกัดไปแล้วหนึ่งฝั่งยื่นมาให้
หืม
ชาติเลิกคิ้วถาม
เฮ้ ผมแบ่งให้พี่ชาติฮะ <laughs> พี่บอกแล้วไง พี่ยังไม่หิวเลย เราชอบกินก็กินเยอะๆ จะได้โตไวๆ
ชาติเบี่ยงตัวออกจากขนมเป็นเชิงว่าไม่กิน แต่น้องมันก็ส่ายหน้าดุกดิกก่อนจะพูดออกมาว่า
อืม แบ่งกันกินฮะ กินด้วยกัน
ประโยคเมื่อครู่นี้ทำให้หัวใจของชาตินั้นพลันรู้สึกอบอุ่นเต้นแรงขึ้นมา ได้แต่มองมือเล็กที่ค่อยๆยื่นขนมมาที่ปากของตนเพื่อป้อน ชาติเห็นดังนั้นก็เลยยอมอ้าปากรับ แล้วเคี้ยวช้าๆเพื่อซึมซับรสชาติของขนมชั้นธรรมดาธรรมดาที่สนบอกว่าอร่อย สนเองพอเห็นชาติกินขนมที่ตนป้อน ร่างเล็กก็ยิ้มแฉ่งตาหยี และนั่นมาทำให้ชาติอดที่จะยิ้มตามไม่ได้ มันช่างเป็นขนมชั้นที่อร่อยที่สุดเท่าที่เขาเคยกินมา
เฮ้ยชาติ พรุ่งนี้ไปบิณฑบาตตอนเช้ากับหลวงตาไหม ได้ขนมเยอะนะเว้ย มึงจะได้เอามาแบ่งน้องๆไง
ก่อนกลับเพื่อนเด็กวัดที่รู้จักกับชาตินำโดยเทหัวหน้าแก๊งเด็กวัดที่หลวงตาแช่มนานเก็บมาเลี้ยงและเป็นคนที่สนิทกับชาติที่สุด ก็เดินเข้ามาเอ่ยชวนเพราะหลังจากช่วยกันเก็บกวาดลานวัดเสร็จแล้วและนั่งกินขนมกันบนศาลาเทเห็นว่าพวกเด็กๆจากบ้านเด็กกำพร้าชอบขนมของหลวงตามา
ได้สิครับลูกพี่ แต่ผมต้องไปขออนุญาตแม่เพนก่อนนะ ถ้าแม่อนุญาตผมจะมาหาลูกพี่แต่เช้าครับ
ชาติบอกก่อนจะแยกย้ายกันไป วันต่อมาหลังจากได้รับอนุญาตชาติก็มาหาเทแต่เช้ามาก่อนเวลานัดเสียอีกพอถึงเวลาที่หลวงตากับพระลูกวัดออกเดินบิณฑบาตพวกเด็กวัดรวมถึงตัวชาติเองก็จะตามหลวงตากับหลวงพี่ไปช่วยถือของเมื่อกลับมาถึงวัดแล้วหลวงตาก็จะแบ่งขนมทั้งกับข้าวให้กับพวกเด็กวัดและแบ่งให้ชาตินำไปให้น้องๆที่บ้านเด็กกำพร้าด้วย
เอานี่ ขนมชั้นที่มึงชอบอะ
เทเองมันจะมองอะไรหลายๆอย่างออกลูกน้องทุกคนของเท เทดูแลเอาใจใส่ทุกๆคนอย่างเท่าเทียมเทเองก็สังเกตมาสักพักเวลาแบ่งขนมกันชาจะมองหาขนมชั้นก่อนเป็นอันดับแรกด้วยเหตุนี้เทที่มีอำนาจเหนือสุดในการแบ่งขนมจึงเก็บขนมชั้นเอาไว้ให้ชา ชาเองก็ยิ้มดีใจก่อนจะไหว้ขอบคุณเท แล้วรีบกลับไปบ้านเด็กกำพร้าที่ตนอาศัยอยู่เอาขนมเอาอาหารที่ได้มาแบ่งน้องๆทุกคน โดยมีครูสีเพนหรือแม่เพนที่ทุกคนเรียกคอยดูแลความเรียบร้อย และหุงหาข้าวเพิ่มเติมในส่วนที่ขาดไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเด็กๆทุกคน และแน่นอนว่าจะมีเด็กน้อยตัวเล็กจำม่ำที่ชาติดูแลเป็นพิเศษที่ตอนนี้กำลังหยิบขนมชั้นหลากสีเข้าปากเคี้ยวแก้มตุยอย่างมีความสุข
อร่อยที่สุดเลยอ่ะ
<laughs>
ค่อยๆกินก็ได้เดี๋ยวขนมติดคอ
ชาติปรามเด็กน้อยด้วยเสียงปนดุเล็กๆเพราะเป็นห่วง
ก็มันอร่อยนี่ฮะ พี่ชาติใจดีที่สุดเลยอ่ะ สนรักพี่ชาติฮะ แล้วแม่เพนก็บอกว่า พี่ชาติไปบิณฑบาตกับหลวงตา วันหลัง ผมขอไปด้วยได้ไหมฮะ ผมจะไปช่วยถือขนม
สนเห็นพี่กลับมาพร้อมขนมก็ดีใจใหญ่เมื่อเช้าตื่นมาก็ไม่เจอพี่ชาติก็ไปถามหาชาติกับครูสีเพนตั้งแต่พี่ชาติแบ่งขนมให้กินสนก็ตามติดชาติไม่ห่าง ไม่ว่าชาติจะไปไหนสนก็อยากไปด้วยทั้งนั้น
นะ
นะฮะ ผมขอแม่เพนแล้วด้วยอ่ะ แม่บอกว่า ใครที่โตพอจะช่วยงานได้แล้ว ก็ให้ไปช่วยงานหลวงตา ไปช่วยบิณฑบาต แล้วก็เก็บกวาดศาลาวัดด้วย ผมโตแล้ว ผมช่วยงานได้แล้วครับ เด็กน้อยถือขนมไว้ในมือ แล้วบอกเสียงสาย ชาติมองเด็กตัวกระเปียกอย่างไม่มั่นใจ ไอ้สนมันสน เจออะไรก็อยากรู้อยากเห็นไปเสียหมด แบบนี้แล้ว กลัวจะไปเป็นภาระให้หลวงตาท่านซะมากกว่า พี่ชาติ ผมขอไปด้วยนะฮะ ผมอยากไปกับพี่ชาติอ่ะ ผมสัญญาเลยฮะ ว่าจะเชื่อฟัง ไม่ดื้อ ไม่ซนฮะ แต่เมื่อพี่ไม่ยอมรับปากว่าจะให้ไปด้วยสักที ตาแป๋วก็เริ่มกระพริบปริบๆขนมชั้นในมือปอมก็วางกลับไปที่เดิมยังถาดสแตนเลสก่อนจะชูนิ้วป้อมเล็กทำสัญลักษณ์สัญญากับชา เสร็จก็เอื้อมมือน้อยมาจับชายเสื้อคนพี่แล้วเงยหน้าอ่อน ปากก็เริ่มเบะ น้ำตาเอ่อออกมาราวกับสั่งได้ ทำเอาพี่ชาติใจอ่อนยวบด้วยความสงสาร
เฮ้ย ก็ได้ก็ได้ แต่ต้องสัญญากับพี่นะ ว่าจะไม่ร้องอ่ะ ไว้พี่จะไปขอหลวงตาให้ ถ้าหลวงตาอนุญาต สนต้องเป็นเด็กดี ห้ามงอแง ห้ามเป็นภาระให้หลวงตาเข้าใจไหมครับ
ชาติเห็นน้องทำท่าจะร้องไห้ ก็รีบนั่งลงลูบหัวลูบหลังปลอบสนรีบพยักหน้ารับ มือที่ถือขนมไว้ก็ยกขึ้นมาใช้หลังมือปาดน้ำตา แล้วยิ้มออกมาอย่างดีใจ เย่ ผมจะเป็นเด็กดีฮะ ไม่งอแง ไม่เป็นภาระให้พี่ชาติกับหลวงตาครับ พี่ชาติให้ผมไปด้วยนะ ชาติมองหน้าเจ้าเด็กที่พอเขาย่อตัวลงมานั่ง เด็กตรงหน้าก็สูงเลยศีรษะเขาไปแค่นิดเดียวเท่านั้น ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆว่าเขายอมใจอ่อนให้กับเจ้าเด็กคนนี้ไปแล้ว
ครับ ตัวเล็ก
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ